ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องดูแม่แซมไซสุขุสุขคนนะครับผมและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกหม่องทุกวันนะครับ กลับมาพบมาพอครับผมผู้บ่าวแนว Channel อีกเช่นเคยนะครับผม อ่า พอกันมื้อนี้ก็เป็นค่ำคืนวันที่สามสิบเอ็ดนะครับผม
หาเรื่อง
สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับผมเป็น อ่า มื้อสุดท้ายนะครับผมของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อเค้าดาวนะครับ เห็นได้ว่านักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะครับผม ที่ผมยืนอยู่นี่เป็นเอเชียพีคนะครับผม เอเชียพีคนะครับผมอยู่กรุงเทพนะครับผม ค่ำคืนนี้เขาก็มาเค้าดาวกันนะครับ คนเยอะมากนะครับผม
หาเรื่อง
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมวันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมรู้สึกว่าคนมาเยอะมากเลยนะครับผมเป็นวันสิ้นปีนะครับผม บางคนก็อาจจะมาเค้าดาวอยู่นี่นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยและต่างชาตินะครับผม เยอะมากนะครับผมท่านจะเห็นได้ว่านะครับผมจะมีนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยนะครับผม และก็ต่างชาตินะครับผม นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมตรงนี้เป็นเอเชียพีคนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเขาไปเบิง อีกหม่องหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเขายางเบิงรอบๆเอเชียพีคนะครับผม โอเคครับจุดนี้ก็เป็นจุดริมน้ำนะครับผมจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับผมมื้อนี้เขาจะมาเค้าดาวกันอยู่ที่เอเชียพีคนะครับผม อ่านี่เป็นจุดริมน้ำติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม
เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปไม่ต้องไป พวกเราแบบอยากแบบ ใกล้ชิดกันอย่าแบบถึงเนื้อถึงตัวกันอะไรประมาณนี้แบบว่าอย่างอบอุ่น โอเค เดี๋ยวเรามาร้องเพลงนี้ดีกว่า
โอ้สวยงามมากนะครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นม้าหมุนนะครับผม โอเคครับตอนนี้เขากลับมาอยู่อ่าตรง บ้านผีสิงนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นบ้านผีสิงนะครับ ครับคืนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับผม ข้างบนนี้ก็จะเป็น ชิงช้านะครับผม หมุนแล้วฮะหมุนแล้ว โอเคครับท่านไหนที่รับชมผู้บ่าวแนวแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe กดกระดิ่งและก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม นี่นะครับผมค่ำคืนแห่งการเค้าดาวน์นะครับผมนับถอยหลังนะครับผม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวยังเยอะนะครับผมเริ่มหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆนะครับผมท่านที่เบิ่งคลิปผู้บ่าวแนวจนจบนะครับผมไว้พบกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ